ยังไงตั้มช่วงนี้สบายดี
ก็สบายดีแต่ก็อ่อนๆแอดนิดนึงเฮ้ย แล้วเป็นไงบ้างเราอะสบายดีไหมเนี่ย
สบายดีดินี่เป็นเพราะว่าใส่หน้ากากไงป้องกัน
อะไรใส่อะไรนะ
หน้ากากไงป้องกัน
โอ้ใส่หน้ากาก เฮ้ยไปเชื่ออะไรกับรัฐบาลเขาตอนนี้เขาก็พูดกันไปอย่างนั้นแหละเพื่อที่จะขายหน้ากาก
นั่นไง
เขาไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนี่เดี๋ยวดูนะ ไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็ทำอย่างนี้แหละไอ้ที่ตายกันเป็นแสนๆก็เพราะอย่างเงี้ยดูถูกหน้ากากไงไม่เคยได้ยินเหรอรัฐบาลเขารณรงค์ กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากากป้องกันไข้หวัด2009
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ตายจริงเหรอ
จริงดิ
ถ้าไม่ใส่แล้วตายจริงเหรอ
ใช่ไง นั่นไงเริ่มกลัวแล้วดิแก
ขอลองหน่อยได้ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยถ้ามันดีจริงจะได้ไปซื้อมาใส่บ้าง
เฮ้ยน้องมันลองหน่อยเถอะ
ขอลองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คืน
อะไรวะก็ได้ก็ได้ก็ได้เห็นว่าเป็นน้องแล้วเว้ย
กลัวตายเป็นเหมือนกัน โอ้ดีจริงไหม
ลองดูแค่นั้นนะ
ไม่เป็นไรให้ลอง
โบหายใจเข้าดิ ลึกๆหายใจออกมา โอ้โหอ้าปากวะเนี่ย
เอาดิ
แล้วแบคทีเรียเข้าปะ
ไม่เห็นเข้าเลย
นับหนึ่งเนี่ย
หนึ่ง
สอง
หนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้โห สอง
เฮ้ย
ไม่อึดอัดด้วย
แบคทีเรียเข้าไหม
เออไม่อึดอัดไม่
ตัวร้อนไหมรู้สึกเป็นไข้ปะ
เฮ้ยไม่เป็นเนี่ย
ไหนพี่ลองดิ ถ้ามันดีนะเดี๋ยวไปซื้อ
ซื้อใส่บ้างก็ได้เดี๋ยวตาย
แต่มันไม่อึดอัดมันไม่อึดอัดอยู่แล้ว
เป็นไง ลงว่ะลงว่ะ
โล่ง
ลองนับดิ
นับนะ1 2 3 4 5
อุ้ยเลขห้าพูดให้มันชัดๆหน่อย
5
ชัด
เอาใหม่นะ5
ๆเออ
เดี๋ยวละเฮ้ย
ดีนะ
รู้สึกดีขึ้นว่ะ เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปซื้อแล้วแหละ
เออไปซื้อใส่บ้างดีกว่าพี่ตั้มอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากตายนี่
เออ
ที่ไม่ดูแลตัวเองพี่
นี่ถ้าไม่ได้ตายนี่แย่
บอก
ต่าย
นะตายตายคนดูแลตัวเองพรุ่งนี้ไปซื้อเลยที่ไหนมีขายนะ
เดี๋ยวเรา เฮ้ย
ตาย ตาย ตายเป็นไรวะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เหมือนจะไม่สบาย
เป็นไข้2009แน่เลย
เหม็นอันเนี้ย สุดยอด